สำหรับใครที่กำลังลังเลยอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีอาร,รียลเล่นยากหรือเปล่าก็ลองกลับไปดูคลิปเกมเฮอาริเลีย PC ได้นะคะสกิลเหมือนกันเลยฮัลโหลฮัลโหสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเล่นไอเรียตำแหน่งจังเกิลแบบไม่ได้อยากจะจังเกิลซะหน่อย ไม่รู้แจ็คมันคิดอะไรอยู่ไม่เอาซมไมมามันจะเล่นจังเกิลเนี่ยมันไม่ได้เพื่อนมันฟาร์มยากไป,ไปดูก่อนเขาเตรียมแล้วเอ้ยใจเย็นใ้ามาดูเฉยๆเองดูกันจังเลยฮะ <c oughs> อย่างเดือดเลยมิดเลน2อคน สกิล3จะใช้ง่ายขึ้นนะระบบจะล็อกเป้าให้ถ้าอยู่ในระยะนานอย่าเพิ่งไปสู้แบบรีเว่นมันแรงมากเดีย๋ยวไปช่วยสกิล2ยิ่งชาร์จนานมันก็จะยิ่งแรงนะแล้ว่าแรงกว่าใน PC เอาไวบ้บล็อกตามเมะ่ะสกิลเนี่ยเฮ้ยเ<อ><ๆ>หลือน้อยนี่วะ จะพึ่งไป,ไปอุ้ยทันด้วย <and enemies. S 2> ซีเว้นนี่ง <Lane. S 2> คงแบบกำมัดแล้วนะสวัสดีจับตายแล้วตัดทีมปูต่อหวานมันนะอะเฮ้ยไปไป มาแล้วมาแล้วเอา <Allies. S 1> ไม่ทันไม่ทำเป็นเน้นกลับแล้วก็เข้าไป On my way เฮ้ยสตันตวอดีเลยอ่ะเฮ <c oughs> ้ยอีกแล้วกลัว <c oughs> อ,อย่างเดียวเพื่อนไม่เข้ามาเร็วเพื่อน สวยครับนยซื้อไอเทมเนี่ยก็ตามที่ระบบแนะนำให้เลยนะดีอยู่แล้วมาแล้วตะกุนโอ๊ยไมนะ่นะไอซิคอะแบบนับ้แนแฝดด้วยอันนี้ดีกว่าเนี่ยแต่ต้องจับให้โดนอะ โอ้เชเลยอ้ใชหนึ่งวัยไปหน่อยหายฟ้าไม่ตายเลยไม่ดีเลยมามามามังก้อนมีคนจะมาลงมงงด้วยอ่ะเอ้ามังก้อนมังก้อนมังก้อนอุ้ยดีนะโอ้ไม่ทันน่ะฉันกำลังไป on my way มองไฟเมลเตียบมงเลยเพื่อน ใครก็ได้สวยโอเล่น่นโอเ่ทำไมชิวจังอะไปหนีไปละโอเคลีเวนแตกผ้าแล้วค่ะตาข้างเราเกิดมากเลยเอาได้เอาได้ได้ไปแล้วก็ไปลิ้ต่อ นี่เวน้นจับมันไปทักเก็บมันไม่เงี้นยนตัวไอ้เฮ้อเออเลยมียมออย่างงั้นเหรอ,หอแต่หน้าป้อมไปอ่ะเข้าเลยดีกว่าโอเคได้และชิมิตี้กับรองเท้าว้ายม,มีคนบวกกันอุ้ยทำดี ได้ไม่รานิเว้นเอ้ามองไฟมามาเลยมาเลยมาเลยไตันมาตันกลับไม่กลกงชาร์จไม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวมันไม่ตายตัวหนึ่งเราจะใช้สามก็ได้หรือใช้สองก็ได้นะแล้วค่อยหนึ่งโดรีว่า Shut down Shut down เจ้าของไม่อยูุ่ดนี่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 ตะกาแตนโดนนี่ไปหนยตะกาแตนโดนมะไอ้โองไปได้ไปเลยค่ะซาคิดว่าได้มะจุ๊บมี จับเผือมปุ้งด้วยอย่างเทพมังกรกันมีมังกรอกามาย็นฟาร์มตรงนี้อ้าแต่คอยมีอย่าพุ่งไปเวนตะกัตเต้นตะกัตเต้นหายตัวมาเจอคาตาโอ้ยไม่มีมานานแล้วดิเพื่อนช่วยอ่ะ ฮัสซิกไม่โนนจับได้แหละแต่น่าจะไม่มีมานาพอสไลด์ so เดินกลับเลยด <laughs> เดี๋ยวไปเอาบูเขาก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้ฮาตาคนเยอะดีนะบูไฟโอ๊ยโดนตนันเข้าไม่ได้ โอ้ยโอ้แต่ละตัวโน้ตัวน็อตอัพทอนสองตัวั่นมอด้วยขาิมหาแหละขาดตัวอะไรนี่่ะาตาจะการก่มาว่า ข้างหลังก็มีมาบาลอนกันเยี่ยมมากจับการาแฝ<ส>่เหล่าหน่อยพวกเราเขารู้แล้วมาเจ็บไม่เฮ้ยจะหนีไปแล้วอยาให้มันนีไปแบบโอลไฟมาอยู่ระวังออเลียน สัญญาเฮ้ยได้หมดได้หมดยามมากค่ะเพื่อ,อ,อ,น,อน,นๆแมปแมปบนะคะบแปมปแมปพาซิกก่อนดีกว่าเฮ้ยมันมีมันมีอีเลเมนต์อีเลเมนต์ไปก่อนทีมนู้นเขาสปิรแล้วอ่ะเขาสู้ทีมไฟไม่ได้ เฮ <rzy> ้ข้างบนถอยถอยถอยีทิกลีรทิกลีริก Double กันกลาง Triple เกิดจัดจัดคตาอยู่นู่นเรามดเก็บมีดีกว่าพาซ่าตุดไปตอนย่าเหรอฮะแปดด้วย ไปทางนั้นเฉยเลยสั้งหารมังกรเอลเดอร์เรียบร้อยไปนอนอายุนี้มาแปดมาก็ไม่ทันเขานี่ดีกว่าโอ้โอไปอีกแล้ว ไปรีไม่ได้ข้างหลังตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไม่ทันเดียดอ,อ้าวแจคแจคมันทุบบ้านใหญ่เลยเจเจเดี๋ยววิพี่ค่ะ